ธรรมในขณะนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยนาลันทา นาลันทามาจากสองคำมาจากคำว่านาลังบวกทานะ นาลังแปลว่าดอกบัว ทานะแปลว่าการให้ นาลันทาแปลว่าการให้ดอกบัว ดอกบัวในที่นี้ก็คือการให้ปัญญา ดังนั้นสถานที่ตรงนี้จึงมีความสำคัญ เพราะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก ที่คนจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจีน ทิเบต ภูฏาน มองโกเลีย อินเดียมาเรียนกันเยอะมาก ช่วงนี้เขามีการขุด นะ ซากปรักหักพังนะแล้วเขาจะมีการสร้างบูรณะขึ้นมาใหม่ด้วย นะเพราะว่าแต่ละช่วงก็จะได้งบประมาณ ในการมาทำตรงนี้เพื่อที่จะให้คนได้เห็นสิ่งใหม่ๆบ้าง แล้วของบางอย่างมีการชำรุดมันต้องมีการซ่อมแซมบูรณะขึ้น ดังนั้นมหาวิทยาลัยนาลันทานี่เป็นจุดใหญ่ เป็นจุดสำคัญของเมืองนาลันทา แต่ก่อนนี่เป็นหมู่บ้าน แต่ว่าทุกวันนี้ขึ้นเป็นอำเภอนาลันทา พระพุทธองค์เสด็จมาที่เมืองนาลันทาหลายครั้ง แต่ว่าจุดสำคัญตรงนี้เนี่ยพระเจ้าอโศกได้ มีโอกาสได้เรียกว่าสร้างใน ปลายรัชกาล แล้วก็จะมียุคของ คุปตะ ราชวงศ์คุปตะ แล้วก็มีราชวงศ์หันสวัฒนะ แล้วก็จะมีราชวงศ์ปาละ หรือว่าพระเจ้าเทวปาละ ก็ได้อุปถัมภ์ดูแลณสถานที่ตรงนี้ ด้านในนี่มีหลายจุด มีส่วนของสถูป นะของสังฆาราม แล้วก็จะมีส่วนของมหาวิทยาลัยอยู่ด้านใน มีห้องสมุด มีอาคารเรียน มีห้องพักครู ห้องพักนักเรียนอยู่ด้านใน แต่ว่าโดนมุสลิมเผาทำลาย นะในช่วงปี 1,100 กว่าๆช่วงนั้นมุสลิมเติร์กยก กองกำลังเข้ามา แล้วก็มาเผาพระตายที่นี่เยอะมาก ท่านก็คงมองว่าเป็นกรรมของท่าน ท่านก็ไม่ไปไหน แล้วส่วนที่เหลือบางส่วนเขาก็หอบคัมภีร์ บางทีเอาไปที่ถ้ำอชันตาเอลโรล่า ก็ไปอยู่ที่นั่น พระไตรปิฎกเนี่ยแต่ก่อนเขาจะเรียนกันที่นี่ คนที่มาเรียนต้องเรียนพระไตรปิฎกจะเป็นภาคบังคับ ก็จะมีวิชาอย่างเช่นแพทยศาสตร์ วิชาวรรณคดี ที่นี่มีสาขาวิชาเยอะครูนี่ประมาณ 1,500 คน นักเรียนประมาณ 10,000 คน ห้องสมุดนี่มี 3 ห้อง นะมีตึกห้องสมุดอยู่ประมาณ 9 ชั้น แล้วก็จะมีอาคารเรียนนี่ประมาณ 5 ชั้น ดังนั้นสถานที่ตรงนี้จึงมีความสำคัญที่เราควรที่จะมาทัศนศึกษามาดูมาเห็น นักศึกษานี่เขาจะพาคณะมาเยอะมาก คุณครูก็จะพามาแต่ละโรงเรียนแต่ละมหาวิทยาลัยจะพามากัน ดังนั้นสถานที่ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ถ้าใครได้มาก็ขอให้ได้มาอีก ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาก็ขอให้ได้มา ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสติ สมาธิ ปัญญา ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ตราบจนกระทั่งเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ